วันนี้เป็นวันสมโภชแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ นับเป็นวันที่น่าชื่นชมยินดีสำหรับพวกเราทุกคน เพราะนอกจากเป็นการฉลองนามของอาสนวิหารอัสสัมชัญ วัดแม่แห่งอัครสังฆมณฑลกรุงเทพของเราแล้ว ในปีนี้เป็นโอกาสพิเศษที่พระศาสนจักรในประเทศไทย ร่วมรำลึกและเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปี การถวายมิสซังไทยแด่แม่พระ นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสอันดีเพื่อคริสตชนในอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ ได้เตรียมจิตใจอย่างดี เพื่อเข้าสู่การเฉลิมฉลองปีศักดิ์สิทธิ์ บรรดาผู้จาริกแห่งความหวัง ในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ ตามที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส ทรงประกาศสมณโองการปีศักดิ์สิทธิ์ ความหวังนี้ไม่ทำให้เราผิดหวัง อาศัยคำเสนอวิงวอนของพระนางมารี ผู้ทรงได้รับเกียรติเข้าสู่สวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ องค์อุปถัมภ์ของอาสนวิหารอัสสัมชัญ วัดแม่แห่งอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ พระแม่ผู้เป็นที่พึ่งของคริสตชนไทย จะได้ช่วยให้เราก้าวเดินไปด้วยกัน พร้อมด้วยความหวังอันแน่วแน่ ในพันธกิจการประกาศองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ผู้ทรงเป็นองค์ความหวังแห่งความรอดพ้นของมวลมนุษยชาติ
การที่พระนางพรหมจารีทรงได้รับเกียรติเข้าสู่สวรรค์เป็นการที่พระนางทรงมีส่วนร่วมเป็นพิเศษ กับการกลับคืนพระชนมชีพของพระบุตรของพระนาง และยังเป็นการเกริ่นถึงการกลับคืนชีพของบรรดาคริสตชนอื่นๆด้วย พระเยซูเจ้าทรงเอาชนะบาปและความตาย แต่พี่น้องเราบางทีเราก็แพ้ต่อบาป เรายังมีความบกพร่องในชีวิต ยังมีบาปของสังคมที่ยัง ทำร้ายทำลาย ยังมีภัยธรรมชาติ บาปของสังคมยังมีอยู่ทุกวันนี้ ยิ่งความตาย คนที่เผชิญความตายโดย รู้ตัวก่อนนะครับไม่ใช่อุบัติเหตุทำให้ตายกระทันหัน เราก็อาจจะกลัวความตายก็เป็นได้ แต่ว่าวันฉลองแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งร่างกายและวิญญาณ น่าจะให้ความหวังกับเรา ว่าเรามีพระเยซูเจ้าทรงกลับคืนพระชนมาชีพ เรามีแม่พระ อยู่ในสวรรค์ ถ้าแม่พระของเราไม่อยู่ในสวรรค์แล้วจะอยู่ที่ไหน การเสด็จสู่สวรรค์ของแม่พระ เป็นการช่วยทำให้เราสร้างบ้าน สำหรับอยู่ในสวรรค์ ตั้งแต่ในโลกนี้ ขอบคุณที่เรามีอัศวิหารอัสสัมชัญ เรามีความเชื่อว่าแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสู่สวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ เรามีสามโรงเรียนที่มีนามอัสสัมชัญ เรามี ชุมชนวัดของเราประมาณสองร้อยปีและเรามีโอกาสมาอยู่ที่อาสนวิหารที่สวยงามแห่งนี้ ฉลองกันมาหนึ่งร้อยห้าปีเราเป็นส่วนหนึ่งที่ยืนยันความเชื่อนี้ จึงขอพระเจ้าโปรดอวยพรให้เราถวายประเทศไทยของเรา ให้อยู่ในความดูแลของแม่พระโดยที่เรา สวดภาวนาแต่ว่าถ้าเรามีบาป ถ้าเรายังมีความขัดเคืองกับพี่น้อง ขอให้เราได้รู้จักให้อภัย ถ้าเราเห็นแบบอย่างที่ดีของแม่พระแม่ทุกคนย่อมรักลูกคืออยากให้ลูกสามัคคีกัน ช่วยเหลือกันและกัน หรือแม้แต่คนที่อาจจะ ไม่มีแม่แล้วก็ให้เราดูแลช่วยเหลือกันและกันเพื่อวันฉลองแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์วันนี้จะมีความหมายกับเราแต่ละคนมากที่สุด
Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exule filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum valle. Eia ergo Advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis hoc hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria.
ลูกวอนขอพระแม่ได้โปรดปกป้องคุ้มครอง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ให้ทรงเป็นร่มโพร่มไทรของปวงชาวไทยทุกคนตลอดไป ลูกวอนขอพระแม่
โปรดชาวไทยทุกคน รักและหวงแหนความเป็นไทยของตน
มีความสมานสามัคคีกลมเกลียวกัน ช่วยกันรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณี และศีลธรรมอันดีงาม ซึ่งเป็นมรดกล้ำค่าของชาวไทยทุกคน
โปรดอำนวย
แด่พระ
แก่ศาสนจักร
คาทอลิกในประเทศไทย บรรดาพระสังฆราช
พระสงฆ์
และนักบวชชายหญิง ให้ทุกท่านเป็นผู้มีจิตใจเสียสละในการรับใช้พระเจ้า
ขอให้เยาวชนคาทอลิกตอบสนองพระกระแสเรียกด้วยใจเสียสละมากยิ่งขึ้น
โปรดประทานพระพรแก่กิจการต่างๆของพระศาสนจักรในด้านการศึกษา ด้านการพัฒนาและสงเคราะห์ เพื่อเป็นสักขีพยานถึงความรักแบบคริสตชนอย่างแท้จริง ข้าแต่พระแม่มารี
ผู้ทรงรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์
องค์อุปถัมภ์ของประเทศไทย ลูกขอถวายประเทศชาติบ้านเมือง อันเป็นที่รักของลูกแด่พระแม่ ขอพระแม่ปกป้องคุ้มครองประเทศไทย และพี่น้องชาวไทย โดยเฉพาะผู้มีใจรักและศรัทธาเป็นพิเศษต่อพระแม่ด้วยเถิด
อาเมน